พรานแสนตำนานแห่งห้วยแห้ง ในยามหน้าแล้งหากเป็นตามพื้นที่ชุมชนทั่วไป อาจจะต้องพบแต่ความร้อนอบอ้าวและผืนดินแตกระแหง พืชผลที่หว่านไถไว้เป็นเหี่ยวเฉาหงิกงอ ตายคาซังคาตอ เพราะไร้น้ำหล่อเลี้ยง แต่กับผืนป่า ซึ่งทำหน้าที่เป็นร่มเงาปกคลุมผิวดินให้เขาใหญ่หลายตอหลายลูก ต่อให้อากาศจะร้อนแดดจะแรงแค่ไหน จนไม้ใหญ่หลายต้นทิ้งใบกรน ความอุดมเขียวชอุ่มชุ่มชื้น ก็ยังคงมีอยู่ไม่เหือดหายไปไหน ยิ่งกับป่าใหญ่ที่มนุษย์ไม่เข้าไปเป็นบ่อนทำลายโค่นไม้ เพื่อนำไปขายหรือแปรรูปสร้างบ้านเรือน เขาทั้งลูกหรือหลายลูกที่อยู่ในอาณาเขตเดียวกัน จะเขียวครึ้มงามตา ช่วยให้ใจเย็นแม้อากาศจะแผดอ้าวจนเนื้อตัวค่ำแดดก็ตามที นั่นก็ด้วยตาน้ำผุดเล็กๆ จากตอนใดตอนหนึ่ง ซึ่งซ่อนตัวอยู่บนเขาไม่เคยเหือดแห้ง และหากจะค้นลงไปให้ลึกกว่านั้น ก็มาจากรากไม้รากใหญ่ที่คอยอุ้มดินชุ่มน้ำเอาไว้ หากถูกโค่นหรือทำลายไป ตาน้ำผุดที่ว่าก็จะหายไปด้วยเช่นเดียวกัน ห้วยแห้ง ห้วยใหญ่น้ำใสไหลเย็น เต็มไปด้วยป่าภูเขาหลากหลายชนิด ก็เป็นหนึ่งในสายธารที่รับเอาน้ำมาจากตาน้ำผุดบนเขาใหญ่ ห้วยแห้งแห่งนี้น้ำไม่เคยเหือดแห้งไหลเอื่อย ลดระดับลงมาเกินเขา ทว่าที่ตั้งชื่อว่าห้วยแห้งนั้น เพื่อเป็นการแก้เคล็ด และเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้พรานหรือพวกมอดไม้เข้ามายุ่มย่ามอย่างสถานที่แห่งนี้ เพราะในหน้าแล้งของทุกปี หมู่บ้านด้านล่างจำต้องอาศัยน้ำจากห้วย เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิต ลองมีใครเข้ามายุ่มย่าม จนน้ำเหือดแห้งแล้วหายไป เป็นต้องเดือดร้อนกันไม่น้อยเลยทีเดียว ทว่าที่กล่าวมาข้างต้นนั้น หาใช่ประเด็นที่ต้องการจะสื่อ ห้วยแห้งแห่งนี้ยังมีชื่อเสียงที่เรียกได้ว่าน่าสะพรึง ชวนขยาด ถึงขนาดทั้งพรานและเหล่ามอดไม้ ที่ว่ากล้าจิตใจเข้มแข็ง ต้องเข้าป่าไปตัดไม้ และนอนค้างแรมเดือน ยังไม่อยากเข้าใกล้ เพราะอะไรนะหรือ ก็เพราะห้วยแห้งแห่งนี้ เดิมทีมีหมู่บ้านกะเหรี่ยงตั้งอยู่ และล่มสลาย กลายเป็นไร่ซาก เพราะโรคหาลงกิน นั่นคือข้อเท็จที่เล่าสืบต่อกันมา ทว่าข้อจริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นเลย ผู้ที่นำเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับหมู่บ้านกะเหรี่ยงที่ว่ามาเล่าต่อกันนั้น คือพรานนำทางคนหนึ่งชื่อแสน และผู้รับฟังก็คือผม ผู้ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวเชิงกึ่งอนุรักษ์ ก็พวกที่ชอบเข้าป่าล่าสัตว์เล็กตั้งแต่กระรอกกระแต ไปจนถึงสัตว์ใหญ่ที่สุดเท่าที่ปืนและฝีมือของผมจะล้มได้ อย่างกระทิงนั่นแหละครับ ที่สำคัญสถานที่ที่พรานแสนเขายกเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟัง ดันเป็นสถานที่จริงเสียด้วย แรกทีเดียวเรานัดกันที่บ้านนาลุ่ม หมู่บ้านซึ่งอยู่ใกล้เขตนี้ที่สุด แต่แล้วเมื่อถึงวันที่ผมมาถึง กลับกลายเป็นว่าแกล่วงหน้าเข้ามาก่อนแล้ว ฝากข่าวกับชาวบ้านไว้ว่าจะรอผมอยู่ที่ห้วยแห้ง ซึ่งเส้นทางก็ไม่ได้สลับซับซ้อน มีด่านเล็กๆให้เดินมาเรื่อยๆ ที่สุดผมก็มาถึงเอาตอนเย็นย่ำพอดี และพบพรานแสนนั่งรออยู่ก่อนแล้ว ตามที่บอกเอาไว้ เรานั่งต้มกาแฟหลังมื้อค่ำกันยังริมห้วย สำหรับประกอบอาหารและให้ความสว่างขับไล่สัตว์ป่าในตัว พรานนี่ก็แปลก ยกเอาเรื่องน่ากลัวมาพูดกันกลางป่าแบบนี้ ไม่ดีละมั้ง
โธ่คุณยุทธ
พรานแสนครวญมุมปากยกยิ้มด้วยความขัน
ไอ้ที่บอกว่าอยู่กลางป่า อย่าพูดถึงผีสางเสือสิงห์น่ะ มีใครที่ไหนทำได้บ้าง ผมเป็นพรานมานาน กล้ารับประกันได้เลย มันต้องมีเอ่ยถึงกันบ้างละนะ แล้วอีกอย่างไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะลบหลู่ดูหมิ่นพวกเขาเสียเมื่อไร แค่พูดถึงว่าเกิดอะไรขึ้นก็เท่านั้นเอง
แต่ผมน่ะไม่อยากจะฟัง
มึงต้องฟัง
จังหวะนั้นเล่นเอาผมสะดุ้งโหยงเลยทีเดียว เพราะเสียงที่ขู่ตะคอกบอกให้ผมต้องฟัง มันไม่ใช่เสียงของพรานแสงที่คุ้นเคย แต่เป็นเสียงที่ฟังแล้วคล้ายกับคนหลายๆคนตะคอกขึ้นพร้อมกัน มันมีทั้งเสียงเด็ก ผู้หญิง ผู้ชาย คนแก่ปนกันไปหมด และด้วยอารมณ์ตกใจที่สื่อผ่านสีหน้าของผม ยังผลให้พรานแสงฉงนใจ ถามว่าเป็นอะไร ทำไมจึงหน้าซีดเป็นไก่ต้มแบบนั้น
ก็มาคู่พานว่ายังไงล่ะครับ ทำไมต้องตะคอกกันด้วย
คราวนี้เป็นฝ่ายพรานแสนบ้าง ที่ตีหน้าฉงน เจ้าตัวบอกด้วยความจริงใจว่ายังไม่ได้พูดสิ่งใดเลยสักคำเดียว กำลังที่ผมจะถามและบอกว่าผมได้ยินอะไรนั่นเอง ลมวูบใหญ่ที่หนาวเยือกพันพัดโหมเข้ามา มันแรงจนเปลวไฟที่ลุกโชนในกองลู่ตาม ซ้ำยังมีกลิ่นสาบราวกับเหนือลมมีซากเน่ามากมายกองอยู่ ตัวผมซึ่งนั่งอยู่ใต้กองไฟ ทั้งไอร้อนและขี้เถ้าจึงปลิวเข้าตา
หมู่บ้านของพวกกูอยู่อย่างสงบสุขมานาน
จู่ๆครับ เสียงแบบเดิมก็แว่วขึ้นมาอีก คราวนี้มันใกล้จนเรียกได้ว่า ผู้พูดเอาคางเกยไหล่เลยก็ว่าได้ ผมตัวชาดิกเย็นวาบไปทั้งไขสันหลัง เพราะอะไรนั่นหรือครับ เพราะตอนนี้ผมมั่นใจแล้วว่านั่นไม่ใช่เสียงของพรานแสนจริงๆ ไม่ได้ดังมาจากเขา เพราะอากัปกิริยาที่เห็นตอนนี้คือ พรานแสงนั่งตัวแข็ง ราวถูกสาปให้เป็นหิน กองไฟเองก็เปลวนิ่งไม่ไหวติง ถ้าจะพูดให้เห็นภาพง่ายๆก็คือ เหมือนกับว่าตอนนี้ผมนั่งอยู่ท่ามกลางภาพวาดธรรมชาติที่ตั้งล้อมผมเอาไว้ทั้งสี่ด้าน และที่สำคัญด้านหลังเยื้องไปทางซ้ายราวครึ่งเมตร มีร่างของหญิงนางหนึ่ง สวมเสื้อผ้าดำทั้งชุด ชายขลิบแดง แถมยังขาดวิ่น เสื้อผ้าที่เจ้าหล่อนสวมใส่ มีสภาพยับเยิน ไม่ต่างจากร่างที่ไม่น่าจะมีชีวิตได้เช่นเดียวกัน ผิวหนังบางแห่งขาดวิ่น และเห็นกระดูกขาวโพลน กระบอกตาลึกโบไร้สิ่งใดอยู่ในนั้น แต่กลับมีแสงเรื่อเรืองแปลกๆ ที่บอกไม่ถูกว่าคืออะไร แต่มันให้ความรู้สึกน่ากลัวอย่างเหลือจะกล่าว บริเวณกลางอกมีรูขนาดใหญ่ปานว่าถูกใครยิงเข้าไปเสียอย่างนั้น มันสงบสุขมานาน จนกระทั่งมีคนคนหนึ่งถูกทิ้ง แม้กระทั่งจากครอบครัวของตัวเองจนต้องตาย และสาปส่งหมู่บ้านนี้ให้ชิบหายด้วยความแค้น หล่อนเริ่มเล่าอีกครั้ง โดยไม่รอฟังเลยว่าผมต้องการได้ยินหรือไม่ จากเรื่องราวเท่าที่ผมรั้งสติไม่ให้ดับวูบ และสดับทำความเข้าใจได้ก็คือ หมู่บ้านของเธอแต่ก่อนก็เป็นชาวบ้านป่าธรรมดาทั่วไป หากินโดยการล่าสัตว์ เก็บผลหมากรากไม้ และไม่ยุ่งเกี่ยวกับใดๆ กับชาวเมืองล่าง เพราะเคยมีประวัติหญิงชาวดอยที่นำพลอยอันมีค่า ซึ่งหาได้จากแถวๆหมู่บ้าน ลงไปขายยังเมืองล่าง แล้วถูกชายชาวเมืองล่อลวง ทำทีเป็นรักและสงสาร แต่หลังจากได้ทั้งความสาวและของมีค่าไปแล้ว ชายคนนั้นก็หายหน้าไป หญิงชาวดอยช้ำใจหนักกลับหมู่บ้านมือเปล่า พร้อมน้ำตานองหน้า ชาวบ้านคนอื่นๆ เมื่อรู้เรื่องก็กระทำไม่ต่างจากคนเมืองล่าง นินทาว่ากล่าวดุด่าเหยียดหยาม จนครอบครัวของนางสุดจะทนความอับอายไหว สุดท้ายก็ไล่นางออกจากครอบครัว กับหญิงสาวที่เสียทุกอย่าง จะคิดอะไรได้อีกเล่า นอกจากทิ้งชีวิตตัวเองไปเสีย เธอตัดสินใจผูกคอตายกับตะเคียนใหญ่ พร้อมคำสาปแช่งก่อนตายว่า หากมันผู้ใดในหมู่บ้านลงไปยุ่งหรือสุงสิงกับคนเมืองล่าง จะด้วยเหตุผลใดก็ตาม มันผู้นั้นจะพบกับความชิบหาย และใช่แต่เจ้าตัว ครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่ลูกเล็กเด็กแดง ก็ต้องตายตามไปด้วย ให้สมกับความแค้นที่เธอโดนประณาม ฟังแล้วอาจเป็นความไร้เหตุผล ที่เธอจะใช้ความเขลาของตัวเองฆ่าโทษคนอื่นแบบนี้ แต่พอย้อนนึกดูว่าหากเป็นตัวผมเองเล่า ก็คงทำแบบเดียวกัน ในทุกๆวันนับแต่กลับขึ้นดอยมา เธอพยายามอธิบายให้ใครต่อใครฟังว่า คนเมืองล่างนั้นเจ้าเล่ห์เพทุบายแค่ไหน ไม่ใช่ว่าเธอไม่พยายามปกป้องสิ่งที่แม่ให้มา และของมีค่าที่พกไป แต่เพราะหลงคารมชายผู้นั้นที่ป้อล้อว่าจะรับทั้งเธอและครอบครัวทุกคนไปเลี้ยงดู ให้สุขสบาย เธอจึงเชื่ออย่างสนิทใจ สุดท้ายกลับไม่มีใครฟัง คิดแต่ว่าเธอโง่ ยอมเสียตัวให้ผู้ชายง่ายๆเท่านั้น หลังจากเธอจากไป การดำเนินชีวิตของคนในหมู่บ้าน ก็เป็นไปตามปกติสุข กระทั่งวันเวลาผ่านไป การติดต่อกับคนเมืองล่าง กลายเป็นความจำเป็นของป่าหายาก เนื้อ เขา ขนสัตว์ รวมถึงพลอยที่มีเกลื่อนกลาด ให้ขุดได้ทั่ว มีราคาค่างวด เริ่มเป็นที่พูดถึง และเงินทองก็เริ่มจำเป็นในการดำรงชีวิต จากแต่แรกที่ตั้งปณิธานเอาไว้ว่าจะขออยู่เป็นคนดอย ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครอื่น ก็พากันทยอยเอาของที่หาได้ไปขาย เพื่อนำเงินมาซื้อยารักษาโรค เครื่องใช้ไม้สอยรวมถึงเสื้อผ้า และพัฒนาไปจนถึงการตัดถนนหนทาง เพื่อความสะดวกในการขนถ่าย ยวดยานพาหนะ เริ่มมีการซื้อมาใช้ ทุกอย่างดูเป็นไปด้วยดี คำอาฆาตของหญิงสาว ดูจะไร้ความน่ากลัว ทุกคนคิดแบบนั้น กระทั่งวันหนึ่ง อยู่ดีๆชาวบ้านที่เดินทางนำของลงไปขาย เกิดประสบอุบัติเหตุ รถตกเขาตายเกือบทั้งหมด คนที่รอดบอกชัดว่า ผีหญิงสาวนางนั้น มายืนขวางหน้าในระยะประชิด ทำให้คนขับตั้งตัวไม่ทัน พาทั้งรถทั้งคนลงข้างทาง ต่อมาอีก ครอบครัวของผู้ตายในครั้งนั้น ก็เริ่มล้มตายตามกันไป แทบจะเรียกว่าวันต่อวัน บ้างป่วย บ้างเดินทื่อมาลื่นลงน้ำ บ้างผูกคอตายทั้งในบ้าน และกับคาคบตะเคียนใหญ่ จุดเดียวกันกับที่หญิงสาวนางนั้นเลือกจบชีวิตนั่นเอง นานวันเข้า เรื่องราวความน่ากลัวของผีสาว ยิ่งแพร่กระจายไปทั่ว ลามดังไฟไหม้หญ้าแห้งสู่หมู่บ้านอื่น ราวกับยิ่งได้พรากชีวิตคนมากเท่าไหร่ วิญญาณร้ายของเธอก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ที่สุดกว่า10ลูกเขา รอบบริเวณตะเคียนใหญ่ก็ไม่เหลือหมู่บ้านอยู่อีกเลย และเมื่อเวลาผ่านไปนานเข้า ไร่ซากจึงถูกปกคลุมกลายเป็นป่าใหญ่ และกลายมาเป็นห้วยแห้งแห่งนี้ทว่าเวลานานหลายสิบปีที่สามารถลบล้างซากหมู่บ้านให้จมอยู่ภายใต้ร่มครึ้มของเถาไม้ กับมิอาจพรากเอาความขลังเข้มน่าหวาดหวั่นของวิญญาณร้ายตายโหงของหญิงสาวผู้อาภัพนั้นไปได้จนนิดเดียว เธอกลายเป็นวิญญาณเจ้าป่าแถบนี้ไปโดยไม่จำเป็นต้องมีใครแต่งตั้งให้ มุ่งร้ายแก่ใครก็ตาม ไม่เกี่ยวว่าคนนอกหรือคนใน ขอเพียงเข้ามาล่าสัตว์หรือพักแรมยังเขตห้วยแห้งเป็นต้องโดนดี ฉกาจหน่อยก็รอดตาย ร้ายหน่อยก็เป็นผีเฝ้าป่าเท่านั้นเอง อาการสะบัดร้อนสะบัดหนาวที่ผมเผชิญอยู่หายเป็นปลิดทิ้ง พร้อมๆกับผีสาวนางนั้นหายตัวไป เปลวไฟในกองต้นเหล้าตามแรงลมเอื่อย พรานแสนนั่งจิบกาแฟมองมาด้วยอาการฉงน ทุกอย่างกลับมาเป็นเช่นเดิมอีกครั้ง ผมชักไม่มั่นใจว่าที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องจริง หรือผมเพ้อพบไปเองตามเรื่องเล่า
เป็นอะไรไปอีกเล่าคุณยุทธผมนั่งมองคนนิ่งเป็นเสาหินอยู่นานเลยทีเดียว เจอเขาแล้วล่ะสิ
ผมใจกระตุกวูบคำว่าเจอเข้าแล้วล่ะสิ ของพรานแสนนั้นมันช่างกระชากใจและบีบให้หยุดเต้นดังลูกไก่ในกำมือ ผมตั้งกระทู้กลับด้วยสายตา เขาพยักหน้ามุมปากยกยิ้มน้อยๆอย่างเคย
ใช่ ผมเองก็เจอแล้วล่ะ เจอเมื่อคืนนี้เอง เพียงแต่แม่เจ้าประคุณไม่ใจดีกับผมเอาเสียเลย แม่ไม่ปล่อยผมไว้เหมือนคุณ
ขาดคำคอของพรานแสนพับห้อยจนใบหูชิดไหลดวงตากลิ้งกลอกไปมา มันเป็นอาการของผู้ที่สิ้นชีวาลาโลกไปแล้วอย่างชัดเจน
หล่อนน่ะมานั่งเล่านิทานปรัมปราเกี่ยวกับความชิบหายของหมู่บ้านให้ผมฟังอย่างที่ทำกับคุณนั่นละเพียงแต่ผมมันพวกไม่ยอมให้ลูกคมกันง่ายๆพอเล่าจบผมก็ซัดแป้งเข้าให้หน้าอกเนี่ยโกงโบเป็นรูเอากำปั้นตอดได้ง่ายๆเลยแต่ยังว่าล่ะคุณยุทธผีตายได้เสียที่ไหนพอโดนยิงแบบไม่ถนอมน้ำใจทีนี้ว้าวุ่นเลยสิครับผมมันเหวี่ยงเชือกเก่าๆที่ไม่รู้เอามาจากไหนตั้งแต่เมื่อไรคล้องคอของผมกระตุกสุดแรงทีเดียวเป็นบ่วงเล่นเอาหน้าขมำ
พร้อมกันนั้นพรานแสนมีอาการหน้าคว่ำลงกับพื้นเพื่อประกอบการเล่า
แล้วมันก็ลากผมไปกับน้ำกระแทกโขดหินครั้งแล้วครั้งเล่าก่อนจะเอาผมแขวนตรงเตงไว้กับกิ่งตะเคียนเดียวกันกับที่มันผูกคอตายนั่นแหละนู่นน่ะคุณยุทธดูสิผมยังห้อยอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
ไม่บอกเปล่าพรานแสนที่ยังคอพับอยู่ฉายไฟไปยังฝั่งตรงกันข้ามของลำห้วยกระทบกับร่างของชายผู้หนึ่งห้อยต่องแต่งไหวลู่ตามลมเสื้อผ้าที่สวมใส่บอกชัดว่าไม่ใช่ใคร พรานแสนนั่นเอง ที่สุดผมก็เกินจะทน สติขาดผึง ทิ้งตัวลงกับพื้น ชักหงิกหงิกจนเจียนจะสลบไป ก่อนนั้นเพียงอึดใจ พรานแสนทิ้งตัวลงมองผมในระยะหน้าชนหน้า เปล่งเสียงแหบพร่ากลัวหัวเราะร่วน
<laughs> ตื่นแล้วก็เอาผมกลับออกไปด้วยนะคุณยุทธถือว่าเห็นแก่มิตรภาพที่เคยมีมา <laughs>